ถือเป็นมวยถูกคู่จริงๆนะคะระหว่างนายศุภชัยใจสมุทรสสของพรรคภูมิใจไทยแล้วก็ยังเป็นนายทะเบียนพรรคการเมืองของพรรคภูมิใจไทยกับนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ที่ยังคงออกมาแฉเรื่องราวของพรรคภูมิใจไทยอย่างต่อเนื่องนั่นก็คือเรื่องรถไฟฟ้าสายสีส้มค่ะจนทำให้ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะนายศุภชัยใจสมุทรก็มีการแถลงข่าวแล้วก็พูดถึงว่าจะมีการฟ้องนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์สี่ร้อยเขตทั่วประเทศโดยให้ว่าที่สสของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยค่ะไปฟ้องเลยนะคะวิธีการแบบนี้เนี่ยก็คือจะทำให้นายชูวิทย์เนี่ยจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปทั่วประเทศเพื่อไปรับคำฟ้องเหล่านี้นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีการนะคะที่พรรคภูมิใจไทยได้เคยใช้มาก่อนหน้านี้แต่นายชูวิทย์ก็ไม่กลัวค่ะเพราะว่าวันนี้ชูวิทย์ได้หอบหลักฐานทั้งหมดเนี่ยนะคะไปที่กกต.เพื่อที่จะให้กกต.นั้นพิจารณายุบพรรคภูมิใจไทยค่ะ นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นำหลักฐานเกี่ยวกับการรับบริจาคเงินของพรรคภูมิใจไทยพร้อมกับบัญชีทรัพย์สินของนายศักดิ์สยามชิดชอบเลขาพรรคภูมิใจไทยและเอกสารการโอนเงินโอนหุ้นของบริษัทบุรีเจริญคอนสตรักชั่นไปยื่นให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อให้พิจารณายุบพรรคภูมิใจไทยนะคะตามความผิดมาตรา เจ็ดสิบสอง ห้ามมิให้พรรคการเมืองและผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองรับบริจาคเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดโดยรู้หรือควรจะรู้ว่าได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือมีเหตุอันควรสงสัยว่ามีแหล่งที่มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะซึ่งถ้าหากผิดจริงกรรมการบริหารพรรคภูมิใจไทยก็จะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองที่ผ่านมาเคยมีการยุบพรรคอนาคตใหม่แล้วก็พรรคไทยรักษาชาติกันมาแล้วกรรมการบริหารพรรคนั้นถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเป็นระยะเวลาสิบปีค่ะ ทีนี้มาดูรายชื่อกรรมการบริหารพรรคภูมิใจไทยกันหน่อยนะคะว่ามีใครบ้างคนแรกเลยค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคนายทรงศักดิ์ทองศรีนายบุญลือประเสริฐโสภานายเกื้อกูลด่านชัยวิจิตรนายชาดาไทยเศรษฐ์นายพิพัฒน์รัชกิจประการทั้งหมดนี้เป็นรองหัวหน้าพรรคคนที่หนึ่งถึงคนที่ห้านะคะนายศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพรรคนายรังสิกรที่มาติกะรองเลขาธิการพรรคคนที่สองนางนาทีรัชกิจประการเหรัญยิกนายศุภชัยใจสมุทรนายทะเบียนพรรคแล้วก็รวมถึงนายสรอัตกลิ่นประทุมด้วยนะคะถึงแม้ว่าจะไปถึงขั้นยุบพรรคการเมืองหรือไม่เนี่ยยังคงเป็นกระบวนการที่ยาวไกลแต่นี่ก็ถือว่าเป็นชั้นเชิงของนายชูวิทย์ที่เรียกได้ว่าเป็นการแลกหมัดหลังจากที่นายศุภชัยใจสมุทรแถลงข่าวก่อนหน้านี้นะคะว่าจะดำเนินการเอาผิดกับนายชูวิทย์โดยให้ว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคภูมิใจไทยทำการฟ้องร้องนายชูวิทย์ที่ทำให้พรรคภูมิใจไทยเสื่อมเสียซึ่งการฟ้องร้องในลักษณะนี้ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วกับสามบกของค่ายเนชั่นแล้วก็เกือบจะเกิดการฟ้องร้องกับผู้ดำเนินรายการข่าวสถานีข่าวออนไลน์แห่งหนึ่งย่านวิภาวดีจากการวิพากษ์วิจารณ์นโยบายกัญชาของพรรคภูมิใจไทยค่ะการต่อสู้ของมวยคู่นี้นะคะจะยังคงไม่จบลงง่ายๆหรอกค่ะเพราะว่าถ้าก่อนหน้านี้จำกันได้นายชูวิทย์เนี่ยไปที่กระทรวงคมนาคมไปล้างหน้าไปแปรงฟันแล้วก็ไปยื่นเอกสารต่างๆหลังจากนั้นเพียงไม่กี่วันนะคะทางศาลรัฐธรรมนูญก็มีคำตัดสินและรับเรื่องแล้วก็รวมถึงให้นายศักดิ์สยามชิดชอบตอนนั้นก็ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีนี่ก็ถือว่าจะต้องจับตาดูกันนะคะว่าสถานการณ์หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ